สงสารน้ำตาล
มาแล้ว โอ้กินกับน้ำวันนี้กินกับปลีกไก่
เอาเนี่ย
ผัดไม่เอาผัดนี้แล้วก็มีผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูหมูหมูบดแล้วก็นี่เลยปีกไก่ดูสิหน้าตาน่ากินมากปีกไก่ของฉัน หมูแดดเดียวนะครับปีกไก่แล้วก็ ผัด ผักบุ้งไฟแดง นี่เลยขาดไม่ได้เลยก็คือพริกกับกระเทียม กินกับปลีกไก่แดดเดียวหมูแดดเดียวอร่อยมากอันนี้ข้าวเหนียวอยู่ข้างๆอันนี้ตอนนี้หิวข้าวกินข้าวเจ้าก่อนกินข้าวเจ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกินข้าวเหนียวกัน ชอบกินกับพริกกับกระเทียมมากๆ อืม อร่อยหิวข้าวมากเลย หิวแต่น้ำอืมเอาแก้วใส่น้ำแข็งด้วย มันจะได้แบบเย็นชื่นชุ่มคอ แก้วใส่น้ำแข็ง กินน้ำ อืมเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่สู้กินกับน้ำแข็งไม่ได้ ชื่นใจ อร่อยไหม มากินข้าวกันเลยดีกว่า
อืม น่าสวรรค์
หิวหิวหิว วันนี้กินแค่ก๋วยเตี๋ยวไปถ้วยเดียว หิวข้าวมาก นี่ผัดใส่หน่อไม้ฝรั่ง กินสิ่งนี้แล้วจะต้องกินคู่กับพริกถึงจะอร่อย อืม พริกที่ต้น ขึ้นเอง อืม เชื่อไหมว่ากินหมด
นี่กินอะไร นี่เหรอ
กระเทียมโทน <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยอร่อยหรือเราหิวก็ไม่รู้เหมือนกัน ชอบกินหน่อไม้ฝรั่งอยู่แล้วผัดใส่หมูหรือผัดใส่กุ้งก็อร่อยเหมือนกัน มาทานด้วยกันค่ะ
อืม
จุดเนี้ย กระเทียมโทน
มันกล้ามากอ่ะ อืมกุ้งแช่น้ำปลาหมดเลย
อืม อืม จ้ากระเทียมหัวใหญ่แล้วอีกอะ
นี่ต้องหั่นแค่กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้ไปซื้อมาจาก ทุลำปาง
เอาเกียร์กุ้งเกียร์
กระเทียมโทน ซื้อมาแบบแต่กระเทียมโทนสด อืม อิ่มน้ำนี่แหละดูแล้วอ่ะ กินข้าวก่อนแล้วเราค่อยกินข้าวเหนียวที่หลังหนูนึ่งข้าวเหนียวไว้ด้วย
นึ่ง
ลองนิ่มดิตาเขี้ยวงู อืมอร่อย อืม สวัสดีผู้รับชมหนึ่งร้อยสามสิบสาม หนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะคะตอนนี้ กินข้าวด้วยกัน อืมกระเทียมโทน ผู้รับชมหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดท่านแล้ว อร่อยมาก <coughs> อร่อยจ้า นี่เรายังมีปีกกางไก่ด้วยนะ อันนี้เป็นปีกกางไก่แดดเดียว อันนี้สูตรหนูหนูหมักเอง รับรองอร่อยแน่นอนเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นแดดเดียวมันจะเนื้อแบบ สวยแบบนี้เลย เดี๋ยวต่อไปนี้ตอนเย็นหนูจะไลฟ์ทุกวันแล้วฝนมันไม่ตก วันนี้ก็ตอนแรกหนูคิดว่าฝนจะตกเหมือนกันเห็นอากาศมันครึ้มๆ แต่ว่าไลฟ์ในบ้าน แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวอ่ะเดี๋ยวหนูจะไลฟ์ข้างนอก ที่ริมขอบสระเหมือนเดิม ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนหนูกลัวฝนมันตกแล้วไม่มีคนช่วยเก็บไง อร่อยไหมปีกกลางอ่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเอาสูตรเดิมอะ สูตรตรงเป๊ะ แซ่บมากค่ะ
ต้องเอาไม้ชูใกล้ๆแล้วมันก็เห็นถือกล้อง
หนูจดสูตรไว้ไง
สีมันสวยมาก
อืม
ถ้าคนกินเผ็ดก็กินก็จิ้มไป
หิวข้าวมากๆ คนกินเผ็ดเราก็สามารถกินปีกกลางไก่แดดเดียวกินคู่กับเอ่อพริก กินคู่กับพริกกับกระเทียมได้ อืม หรือว่าเราจะไปทอดคู่กันเลยก็ได้นะ ปีกกลางอ่ะ กินเข้าไปสามเม็ดแล้วยังไม่เผ็ดเลย สวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ต่อไปนี้หนูจะไลฟ์ตอน หกโมงเย็นของทุกวัน เป็นคนดีแล้วอยู่แต่บ้าน <laughs> ขอเปลี่ยนแปลงตัวเองสักหน่อย อืม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย กินเข้าไปหลายๆเม็ดเป็นสิบเม็ดแล้วก็เผ็ดเหมือนกัน
อืม อ๋ออะไรนะ ทำไม ทำไม
ถูกจำกัดเรื่อง <laughs>
อืม มันเตือนเลย
อืมอร่อย ยอมกลับไปเถอะ จบไลฟ์ละ บ๊ายบาย
ย้อนกลับเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องมันร้อนหรอ
ไม่รู้พูดอะไรผิด